สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับกีฬาเมืองคอน ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับเวลา 20:10 น.ถึงเวลา 21:10 น.นะครับทางช่องโชว์ใต้ IPM 74 วันนี้ยังคงทำหน้าที่เหมือนเดิมครับผมจรัญ อินทมุสิกมาพร้อมกับคุณยุทธการรัตนมาศสวัสดีครับคุณยุทธการครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
กีฬาเมืองคอนแน่นอนว่า เป็นรายการของสมาคมกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่เราพยายามสร้างสรรค์กีฬาพยายามรายงานข่าวกีฬานะครับในช่วงแรกๆนะครับก็จะมีข่าวคราวความคืบหน้าของกิจกรรมการแข่งขันกีฬาแต่ละประเภทแต่ละชนิดกีฬานะครับวันนี้นะครับคุณยุทธการครับ
ครับ
เรามีกีฬาที่อยู่ในความสนใจนะครับของระดับโลกด้วยของระดับจังหวัดระดับพื้นที่ด้วยก็มีตั้งแต่ระดับแบดมินตัน
ครับผม
แล้วก็จะมี ฟุตบอล
ครับผม
แต่ว่าฟุตบอลของนครศรีธรรมราชเนี่ย เราจะจัดเป็นฟุตบอลลีกอาวุโส
ครับ
จัดมายาวนานคนสนใจเยอะ
ครับ
แล้วก็อีกรายการหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของ ฟุตซอล
ครับ
เป็นที่น่าสนใจเหมือนกันมีระดับโลกเหมือนกันฟุตซอลมัธยมมาราธอนโอ้ตรงนี้น่าสนใจนะครับและก็ในช่วงของข่าววันนี้จะมี ตะกร้อไทยแลนด์ลีกด้วย
ครับ
น่าสนใจทั้งนั้นครับพบกับข่าวแรกครับ เป็นข่าวของแบดมินตัน เมื่อวันที่ 12 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2559 นะครับ ทางประธานชมรมแบดมินตันนครศรีธรรมราชนะครับคุณสมมาตรนวลขาว ได้รายงานการแข่งขันแบดมินตันเยาวชนชิงชนะเลิศภาคใต้ ชิงทุนการศึกษาซึ่งจัดโดย SCG ร่วมกับ PK Arena ที่สนาม PK Arena จังหวัดภูเก็ตนะครับ ในรายการแข่งขันครั้งนี้นะครับชมรมแบดมินตันโดยนายแพทย์ไพศาลดำขำคุณสมมาตรนวลขาวและกรรมการชมรมได้ส่งเยาวชนเข้าร่วมแข่งขัน ผลปรากฏว่าทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคว้าตำแหน่งไป ได้หลายรางวัลด้วยกันนะครับอย่างเช่นชนะเลิศชายคู่รุ่นอายุ 18 ปีชนะเลิศชายเดี่ยวรุ่นอายุ 14 ปี รองชนะเลิศชายเดี่ยวรุ่นอายุ 14 ปี รองชนะเลิศหญิงเดี่ยวรุ่นอายุ 18 ปี รองชนะเลิศชายเดี่ยวรุ่นอายุ 18 ปี และอีกหนึ่งรางวัลครับรองชนะเลิศชายคู่รุ่นอายุ 18 ปีสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับคุณสมมาตรนวลขาวได้รับเกียรติเป็นประธาน ตัดสินผู้ชี้ขาดพร้อมทั้ง ได้แจ้งว่าเป็นรายการที่เยาวชนจังหวัดนครศรีธรรมราชประสบความสำเร็จในการแข่งขันและก็ขอขอบคุณนักกีฬาผู้ฝึกสอนผู้ควบคุมทีมผู้ปกครองที่ส่งเสริมให้กีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนทั้งหลายได้ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งและก็ที่สำคัญก็คือกีฬาแบดมินตันนครศรีธรรมราชนั้นมีความสำเร็จก้าวหน้าและก็จะส่งเสริมพัฒนาให้สู่ระดับชาติในครั้งต่อไปนี่คือสิ่งที่น่าดีใจสำหรับการแข่งขันแบดมินตันของ เยาวชนชิงชนะเลิศภาคใต้ครับ ต่อไปเรื่องของฟุตบอลบ้าง
เอา
คุณยุทธการครับเอา
ฟุตบอล
ฟุตบอลลีกอาวุโสก่อนครับ
ครับฟุตบอลลีกอาวุโสครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ก็กำลัง การแข่งขันช่วงโค้งสุดท้ายกำลังเข้มข้นครับเป็นการแข่งขันฟุตบอลลีกอาวุโสมาโนชครับครั้งที่ 6 ประจำปี 2559 นะครับประเภทโอเพ่น โครงการนี้จัดการแข่งขันที่สนามหญ้าเทียม ข้างโรงแรมตะวินโลตัส ซึ่งจัดการแข่งขันทุกวันอาทิตย์นะครับท่านมาโนชเสนพงศ์ผู้สนับสนุนรายการนี้ได้ใช้งบประมาณส่วนตัวร่วม 50,000 บาท พร้อมด้วยผู้สนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆทั้งภาคเอกชนและภาครัฐ ผู้ประกอบธุรกิจในจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมให้การสนับสนุนจัดการแข่งขัน การแข่งขันครั้งนี้มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 16 ทีม ทั่วประเทศขณะนี้ผู้นำตารางได้แก่ทีมท่าศาลานะครับของท่านวันปิยะพิมเสน อดีตเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ตามมาด้วยทีมเทศบาลปากนครและทีมฉวางรีสอร์ท ตามตารางที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่ขณะนี้นะครับ การแข่งขันฟุตบอลลีกอาวุโสมาโนชครับครั้งที่ 6 ประจำปี 2519 จะจบการแข่งขันภายในวันที่ 3 กรกฎาคม 2559 นี้นะครับติดตามชมและเชียร์ได้ทุกวันอาทิตย์ครับท่านอาจารย์ครับ
แสดงว่าเยอะแยะนะมีหลายทีม
ครับ
ทราบข่าวว่ามีทั้งหมด 16 ทีมนะครับมี
ครับ
ทั่วประเทศด้วยขณะนี้ได้เปิดโอเพ่นนะครับก็
ระดับมืออาชีพทั้งนั้นครับ
โอ้เยอะแยะมากมาย
อดีตทีมชาติก็มาด้วยครับ
นั่นแสดงว่ากีฬาฟุตบอลลีกอาวุโส ก็เป็นที่รู้จักของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็ จังหวัดอื่นๆในประเทศไทยแล้วครับ ในเรื่องราวของฟุตซอลแน่นอนว่าฟุตบอลแล้วแบดมินตันแล้ว ฟุตซอลซึ่งเป็น สิ่งที่น่าสนใจของรายการกีฬาก็คือมัธยมมาราธอนครับเป็นยังไงครับ
รายการนี้ก็จัดการแข่งขันที่สนาม DP Stadium นะครับที่ถนนประตูลอดใกล้ๆกับโรงเรียนจรัส
ครับ
พิชากรนะครับ สมาคมกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกับ ท่านมาโนชเสนพงศ์ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช รายการนี้ก็ท่านได้สนับสนุนงบประมาณส่วนตัวจัดการแข่งขันเช่นกันครับ เป็นฟุตซอลมัธยมมาราธอนครับ ชิงถ้วยเกียรติยศเงินรางวัลของท่านนายกมาโนชเสนพงษ์นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็มี2รุ่นประเภทรุ่นมัธยมปลาย
ครับ
แข่งขันวันที่ 18 และวันที่ 11 และ 18 มิถุนายน 2519 ซึ่งวันนี้ก็เป็นการแข่งขัน
ครับ
จบสิ้นในรุ่นมัธยมปลายนะครับแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นมัธยมต้น
อืม
จัดการแข่งขันในวันที่ 25 มิถุนายน 2559 และวันที่ 2 กันยายน 2559 นะครับ การจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็โดยมี ท่านคณาพันธ์คารพาพงศ์นะครับ หรือตอโต้ง กรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นผู้ดำเนินการจัดการแข่งขัน ก็ต้องขอเชิญชวนเยาวชนนะครับ
อืม
ประชาชนผู้ปกครอง
ครับ
ร่วมชมและเชียร์การแข่งขันตามวันเวลาดังกล่าวนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ รุ่นมัธยมปลายได้จบการแข่งขันวันนี้ไปแล้วเมื่อ วันสุดท้ายของวันนี้คือวันที่ 18 มิถุนายน
ครับ
2519 และรุ่นมัธยมต้นนะครับยังอีก 2 วันนะครับ คือวันที่ 25 มิถุนายน และวันที่ 2 กันยายน 2519 บอกกับท่านผู้ชมนะครับ ก็ยังมีรายการการแข่งขันฟุตซอลนะครับ รายการใหญ่รออยู่ตอนนี้นะครับ คือการแข่งขันฟุตซอลเทพไทยครับ ครั้งที่ 12 เป็นรายการที่มีทีมส่งเข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ จะจัดปีนี้ได้จัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 10 สิงหาคม ถึงวันที่ 10 ตุลาคม 2519 ที่สนาม DP Stadium ประตูรอดสนามแห่งนี้ครับ
โอ้ยิ่งใหญ่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของฟุตซอลนะครับ อีกข่าวหนึ่งครับบอกไว้แล้วว่าตะกร้อก็มาแรงนะครับเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2559 ที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งถึงวันที่ 10 กันยายน 2559 นะครับก็จะมีรายการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่นะครับแข่งขันตะกร้อไทยแลนด์ลีกชิงรางวัล 100,000 หรือ1 ล้าน 1 ล้าน
1,500,000 บาท
1,500,000 บาทที่จังหวัดราชบุรีนะครับมีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด 9 สโมสรด้วยกันนะครับก็มีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ขออภัยครับนมหนองโพราชบุรีนครปฐมชัยภูมิศรีสะเกษแพร่กาฬสินธุ์มหาสารคามสุรินทร์นะครับทั้งนี้ข่าว ทีมข่าวของกีฬาเมืองคอนบอกว่ามีกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอย่างคุณนราภิรมย์อารามเป็นผู้ตัดสินชี้ขาดในรายการนี้นะครับและก็ที่สำคัญนะครับก็ ถือว่าสโมสรนะครับที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นหนองโพราชบุรีสโมสรสุรินทร์ผลการแข่งขันซึ่งผ่านมาแล้วนะครับราชบุรีก็ชนะไป2ประตูต่อเซตนะครับ2ประตูต่อ0เซตนะครับ ในส่วนของข่าวกีฬานะครับท่านก็สามารถติดตามได้นะครับเพราะว่าในช่วงระหว่าง1สิงหาคม ถึงกลางเดือนกันยายน 2559 นะครับกีฬาโดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับร่วมกับเทศบาลนครศรีธรรมราชจัดการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อด้วยนะครับโดยใช้ชื่อว่า 12 นักษัตรอาเซียนแชมเปี้ยนลีก 2016 ครั้งที่
ครั้งที่ 1 ครับอาจารย์ครับ
1นะ
ประจำปี 2559 ครับ
ก็จะแข่งระหว่างสิงหาถึงกันยายนนะครับโดยมีเยาวชน
ครับ
12 ปีนะครับแล้วก็จะมีทีมประชาชนนะครับแล้วก็พิเศษก็คือทีมนานาชาติด้วยใช่ไหมคุณ
ครับผม
ยุทธการก็มีชาติไทยเวียดนามพม่าและก็เกาหลีใต้นะครับก็จะมีแข่งขันเป็น เบรกไปนะครับ แล้วก็มีช่วงไป
ครับ
ในส่วนที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับนอกจากรายงานผลกีฬาแบดมินตันในเรื่องของ กีฬา ฟุตบอลนะครับฟุตซอลนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตะกร้อไทยแลนด์ลีกนะครับเราจะมีรายละเอียดนะครับเพิ่มเข้ามานะครับในช่วงของการพูดคุยสนทนากับกรรมการบริหารสมาคมนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปนายกและกรรมการสมาคมเดี๋ยวสักครู่ครับในช่วงแรกเราจะพบกับ อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สืบพงษ์จินดาพลครับท่านผู้ชมครับช่วงคุยกับกรรมการ บริหารสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้รายการกีฬาเมืองคอนได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สืบพงษ์จินดาพลอุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการกีฬาเมืองคอนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับก็ถือว่ามีประสบการณ์ อย่างน้อยก็คือเรื่องของ วิทยาศาสตร์การกีฬาในเรื่องของการพัฒนากีฬา จุดเริ่มต้นเลยนะครับหลายคนพอเห็น สืบพงษ์จินดาพลเนี่ย ประวัติการศึกษาทางด้านกีฬาเนี่ย บอกท่านผู้ชมหน่อยครับว่า เรียนพัฒนาไปทางด้านกีฬา เป็นขั้นเป็นตอนมาอย่างไรบ้างครับ
ประวัติทางการศึกษาของผมนะครับ ผมเนี่ย ร่ำเรียนมาทางการกีฬา โดยเฉพาะปริญญาตรีเนี่ยผมจบจากมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตพระรักษาสมัยปริญญาตรี
ถือว่าตอนนั้นเป็นอันดับหนึ่งเป็นอันดับหนึ่งของประเทศครับ
ครับ ผมก็ได้ไปร่ำเรียนที่นั่น 4 ปี
ครับ
ในฐานของปริญญาตรี
ครับ
ด้านพระรักษา แล้วก็ได้มาทำงานที่ วิไลพละ จังหวัดกระบี่
อืมครับ
มาบรรจุที่นั่น
อืมครับ
นะครับ แล้วก็หลังจาก นั้นก็ไปศึกษาต่อปริญญาโทที่ มหาลัย ศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตสงขลา
ครับ
ดังนั้น ก็เปลี่ยนแนวไปว่าใน
ตอนนั้นสงขลานี่เปิดในระดับการ
ปริญญาโทครับไปเรียนปริญญาโทก็ไปเรื่องของการบริหารทางการศึกษาในแวดวงของ
ครับ
การอุดมศึกษา
อ๋อต่อยอด
ต่อยอดเพื่อที่จะมาพัฒนาในเรื่องของ ทางสถาบันการศึกษาที่จะมุ่งเน้นในพัฒนาการศึกษาผมก็เลยไปต่อ
ครับ ครับ
ไปต่อในสิ่งที่เราไม่เคย
อืม
ได้เจอ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ได้โอน
อืม
มาทำการสอนอยู่ที่ในคณะครุศาสตร์มหาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช
ครับ
ขณะที่มาเรียนมาศึกษาและก็มาทำงานที่นี่ก็ได้มีโอกาส ไปเรียนต่อในระดับปริญญาเอก
ครับ
เกี่ยวกับ ด้านการบริหารธุรกิจทางการกีฬา
บริหารธุรกิจทางการกีฬา
ธุรกิจการกีฬาในสาขา
ชื่อเต็มๆครับ
การจัดการการกีฬาในระดับปริญญาเอก
อืม เยี่ยมเลยอย่างนั้นครับ
ครับซึ่งมันก็กลับเข้ามาสู่ ในแวดวงทางการกีฬา
อืม
ก็ในชั่วชีวิต ก็ดำเนินการเป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งผู้เล่นเป็นทั้ง ผู้บริหารต่างๆแล้วก็ได้รับโอกาสดีจากท่านนายก
ครับ
มาโนชเสนพงศ์
อืม
ท่านให้โอกาส
ครับ
ดึงผมเข้ามาร่วมในการ พัฒนาวงการกีฬาของจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่ง ในตรงนี้เนี่ย
ครับ
ผมกราบด้วยความจริงใจว่าผมยินดีและผมก็มีความสุขกับการได้ร่วมกันพัฒนาเพื่อให้
อืม
จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยก้าวหน้าก้าวไกลไปสู่ระดับภูมิภาคและระดับประเทศ
ครับ ทีนี้เรื่องของการจบมาทางด้านการจัดการกีฬาเนี่ย ถามตรงๆว่า ในช่วงที่เป็นกรรมการบริหารสมาคมยุคของคุณมาโนชสมัยที่แล้ว และก็ต่อเนื่องมาถึงสมัยนี้เนี่ย เราได้ใช้อะไรบ้างในเรื่องของ การจัดการการกีฬาที่เราจบทางด้านดุษฎีบัณฑิตตรงนี้มา
สิ่งสำคัญที่สุด เมื่อเราเข้ามาทำงาน สมัยนั้นใน2 ปีแรกที่เราได้เข้ามาทำงานท่านก็ดึงผมเข้ามา
ครับ
ในฐานะก็เป็นอุปนายกสมาคมกีฬาก็มอบหมายให้ดูในเรื่องของ พวกแผนพวกนโยบายซึ่งมันตรงกับสิ่งที่เราเรียนมา
อืม ครับ
เพราะ ในเรื่องของยุทธศาสตร์เรื่องของการแผนเนี่ยเราก็ทำระดับ ดุษฎีนิพนธ์ผมก็ทำเรื่องยุทธศาสตร์ในการพัฒนา
ครับ
กีฬากอล์ฟ
อืม
สู่ความเป็นเลิศซึ่งมันตรงกับ
อ๋อครับ ก็โยงมาสู่กีฬาอื่นๆได้
นโยบาย โยงมาสู่กีฬาอย่างอื่น
ครับ
พอเข้ามาถึงในช่วง2 ปีนั้นก็เข้ามาในมือใหม่ลักษณะเป็นมือใหม่
ครับ
แต่พอมาเริ่มทำงานก็มาพบใน2 ปีแรกเนี่ยเราก็เห็นว่า เราในฐานะที่เป็นนิติบุคคล และก็เป็นสมาคมเนี่ยเราค่อนข้างที่จะทำงานโดย บีบตัวเองให้อยู่ในกรอบของตัวเองมากนะ
ครับ
ซึ่งปัญหาเหล่านี้มันก็เกิดปัญหาเราเห็นปัญหาก็พูดคุยกับกรรมการพูดคุยกับนำเสนอท่านในฐานะที่เราเห็นว่า มันน่าจะไปได้ไม่สำเร็จตามเป้าหมายของการพัฒนากีฬาเพราะเราขาดความร่วมมือ
อืม ครับ
นะครับปัญหานั้นก็เลยลงมาพูดคุยกันในบอร์ด
อืม
ว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะ เข้ามาบริหารต่อจาก2ปีนี้โดยผ่านการเลือกตั้งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องสร้างความร่วมมือ
ครับ
กับสถาบันการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา
อืม ครับเพราะว่าไม่ใช่อยู่เฉพาะสมาคมอย่างเดียวหรือว่า
กีฬา ครับ
จัดการแข่งขันปกติอย่างเดียวแต่ว่าต้องสร้างฐานการมีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ ครับ
ครับ
เราต้องใช้ องค์กร ที่ อยู่ใน จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นตัวร่วมกันพัฒนา
อืม ครับ ทีนี้ในการมาทำงาน ช่วงแรกเนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มีการกักมีการเก๊กมีอะไรที่ ปล่อยไม่เต็มที่ป่ะหรือว่า ปล่อยเต็มที่แต่ว่าช่วงระยะเวลา2 ปีแรกซึ่งอาจจะมา
มัน
สร้างฐานใหม่เนี่ยมันอาจจะไม่เต็มที่
ช่วงเวลาครับนั้นท่านอาจารย์ครับ
ครับ
มันเป็นช่วงเวลาที่เราเรียนรู้
อืม
โดยใช้ฐานของการปฏิบัติเนี่ยเป็นตัวหลัก
ครับ
ก็เป็นคล้ายๆ วิจัยเล็กๆว่าเอ๊ะเราทำตรงนี้แล้วมันสำเร็จหรือไม่ก็สำเร็จโดยระยะหนึ่ง
อืม นี่พอดีเลยพูดความสำเร็จเนี่ยพอดีเลย2
จากตรงนี้ ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยมองเรื่องการจัดการกีฬามองเรื่องนำความรู้ความสามารถและก็ดึงการมีส่วนร่วมเนี่ย อาจารย์มองว่า มีความพอใจอย่างน้อยเราเองจบมาด้านนี้เรามีความพอใจมากน้อยแค่ไหนหรือว่าได้นำความรู้ความสามารถสู่สังคมได้มากน้อยแค่ไหน
สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะพูดคุยกับท่านเลขา ท่านกรรมการ
อืม
และก็ท่านนายกอยู่ตลอดว่าผลสำเร็จ เราเนี่ยถ้าไปมองถึงผลสำเร็จที่กกท.ประเมินเราที่ผ่านมาในกรอบของการบริหารจัดการด้านผลสำเร็จของการกีฬาเนี่ย
ครับ
เราได้ศูนย์ครับจาก 30 คะแนน
โอ้ครับ อืม
เราขาดไอ้ตัวนี้ไปเนื่องจากว่าเราขาดประสบการณ์เราขาดการ
โอ้ครับ อืม
เราไม่เห็นช่องของปัญหา
อ๋อช่องของตัวชี้วัดเราไม่ได้มองตรงนั้น
ครับ ไม่ได้มอง
เราไปมองที่การทำเหรียญเรามองเรื่องของให้กำลังใจนักกีฬาหรือโค้ช
ครับซึ่งตัวนี้30
อืม
คะแนนเนี่ยพอเรามานั่งวิเคราะห์กันโดยคณะกรรมการแล้วก็นำเสนอท่านนายกเราก็เห็นว่าเราต้องทำตัวนี้
ต้องเติมเต็ม
เราต้องเติมเต็มทีนี้เครื่องมือที่จะไปเติมเต็มตรงนั้นให้ประสบผลสำเร็จในระดับชาติพูดถึงระดับชาตินะครับเพราะระดับภูมิภาคเนี่ยเราเป็น
ครับ ครับ เป็นหนึ่ง
หนึ่งอยู่มาตลอดดังนั้นก้าวต่อไปเราก็ต้องเป็นระดับชาติ
ครับ อืม
มองว่าคนที่ได้คะแนนระดับ1 2 3ในระดับชาติเนี่ยมีจังหวัดไหนบ้างเราก็ไปศึกษาเขา
อืม ครับ
ผลของการศึกษาแล้วเราก็มานั่งคุยกัน
อืม
พบสิ่งสำคัญที่สุดเราขาดความร่วมมือกับ
โอ้
องค์กร
องค์กรต่างๆอืม
ต่างๆ ที่มาช่วยพัฒนาเรามีกรรมการอยู่ประมาณ19คนท่านอาจารย์ก็รู้ว่าเรามี
ครับ อืม
งบประมาณ
อืม
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเราไม่สามารถเราไม่มีสถานที่เราไม่มี
อืม
การผลผลิต
ครับ
ซึ่งผลผลิตนี้พอมานั่งคุยนั่งวิเคราะห์กัน
ครับ
เราก็พบ
แสดงว่าต้องสร้างองค์กรแห่งความร่วมมือ
ต้องสร้างองค์กรครับ
อืมมาเยี่ยมเลย
โครงการครับผม
มาถึงเนี่ยแน่นอนว่า สมัยที่2แน่นอนว่าบทบาทหน้าที่เพิ่มขึ้น การอยู่ในวาระนานขึ้นคือ4ปี
ครับ
อาจารย์ครับ2ปีที่ผ่านมาไม่ใช่ความผิดพลาดแต่บางตัวเรายังไม่รู้รายละเอียดลึกซึ้ง
ครับ ครับ ครับ
4ปี
ครับผม
มองอนาคตของกีฬา โดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชในฐานะที่รับผิดชอบในเรื่องของแผนในเรื่องการพัฒนาเนี่ยมองอะไรเป็นเป้าไปสู่4ปีข้างหน้าครับ
เป้าแรกที่บอกว่าเราจะแก้ปัญหากับการที่เราผิดพลาดในอดีต และต่อไปนี้เนี่ยก็ได้นำเสนอท่านคณะกรรมการสมาคมที่เราอบรมที่เราประชุมไป2
ครับ
ครั้งที่ผ่านมา
เราอุดรูรั่วทั้งหมด
ครับเราก็นำเสนอว่าเนี่ยเราขาดความร่วมมือกับองค์กรที่ทำหน้าที่ในการพัฒนา
ครับ อ๋อครับ
บุคลากรทางการกีฬา
ครับ
ก็นำเสนอไป2 ครั้งแล้ว
ที่ประชุมก็บอกว่าเป็นนโยบายเลยต้องเติมเต็ม
ปรึกษาที่ประชุมก็บอกว่าเป็นนโยบายเดิมๆก็มาในโครงการความร่วมมือ
ครับ ครับ
ระหว่าง สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราชกับสถาบันการศึกษา
ครับ ที่
ใช้สถาบันการศึกษาเพราะสถาบันการศึกษาเนี่ยเป็นตัวกล่อมเกลาเรื่องของ
สถาบันเลยนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้งานก็กำลังเดินไปเป็น
ครับ
step step ครับอาจารย์ครับ
ที่จะเดินไป โดยอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าที่เรากำลังเดินไปเนี่ยคือเดินหนึ่งโดยมติกรรมการสมาคมสองด้วยความร่วมมือของกรรมการสมาคมบางท่านที่มีบทบาทเราจะเดินไปหาใครที่ไหนบ้างบอกให้พี่น้องประชาชนได้ดีใจหน่อยว่าตรงไหนบ้างที่เขาเปิดไว้แล้วรับแล้วอ้าแขนรับแล้วเรากำลังจะไปเซ็นให้เป็นทางการมีที่ไหนบ้าง
ครับ ตอนนี้ทำไปแล้วนะครับในระดับก็
ครับ
ทางโรงเรียนปากพนัง
ปากพนัง
ครับท่านผอ.ได้เป็นประธานในการประชุมที่นั้น
ครับ ครับ
ก็เป็นผมในฐานะที่เป็นอุปนายกท่านนายก
ครับ
ท่านมอบหมายให้ผมไปทำหน้าที่แทนท่าน
ครับ
ก็ลงไปที่การ เริ่มพูดคุยกันว่าใช้ฐานในการพัฒนากีฬาอยู่2ประเภทเรือพายกับปัญจศีลัตลงไปที่โรงเรียนปากพนังท่านก็ดำเนินการ
ครับ โอ้เยี่ยมไปนะ
นั่นจบครับแล้ว
จากปากพนัง
ในจากปากพนังเนี่ยในการประชุมเขาเรียกว่าประชุมสัญจรของกรรมการกีฬาจะไปต่อที่โรงเรียนกีฬา
ครับ จะไปต่อที่ อ๋อจะ
โรงเรียนกีฬา
ลงนาม MOU อีกที่หนึ่ง
MOU กับผู้อำนวยการ
โรงเรียนกีฬา
โรงเรียนกีฬา
จังหวัดนครศรีธรรมราช
และอีกที่หนึ่งก็เพราะว่าโรงเรียนโส
ครับ
ตศึกษาซึ่งเขาจะดูแลในเรื่องของกีฬาคนพิการ
ครับ
และกีฬาคนพิการก็เป็นงานที่ สมาคมกีฬาจะต้องร่วมกันพัฒนาเพราะมีการแข่งขันในระดับ
เพราะมันเป็นตัวชี้วัดที่จะให้คะแนนเราด้วย
แห่งชาติตัวชี้วัด ก็ไปทำ MOU กัน
ครับ ครับแล้วก็
แล้วหลังจากนั้นก็คงต้องไป MOU กับมหาลัยวลัยลักษณ์
โอ้นั่นเยี่ยมเลย
เขาจะต้องร่วมกับเราในเรื่องของพัฒนาในเรื่องของศักยภาพของ
ครับ
ของนักกีฬาพัฒนา
ครับ อืม
และสุดท้ายก็คิดว่าต้องลงไปที่มหาลัยราชภัฏเพราะมหาลัยราชภัฏเนี่ยเขาจะมีบุคลากรอะไรต่างๆในการที่จะร่วมกันพัฒนาบุคลากรด้านเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ
ด้านโค้ชด้าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Facility ทั้งหมด
ครับ
Facility กับสถานที่อะไรต่างๆองค์ประกอบเนี่ยเมื่อเราทำความร่วมมืออย่างเงี้ยเราก็ได้ภาพแผนใหญ่ของการกีฬาแล้วผมมั่นใจท่านครับท่านก็น่าจะมั่นใจได้ว่าการเดินของมันเนี่ยเราถูก
อืม อืม ครับ อืม
2 ปีต่อไปเนี่ยเราจะพุชเข้าไปสู่สถาบันการศึกษาและอีก4
4 ปี 4ปี
ปีเป็นตัว
โอ้ครับ
เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เก็บเกี่ยว
ครับ
สิ่งที่มีค่าที่สุดลงมาสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยใช้เครื่องมือทางการกีฬาเป็นตัว
ครับ อืม ครับ
พัฒนาครับผม
ให้ความมั่นใจได้มากน้อยแค่ไหนว่าอีก4ปีข้างหน้าเนี่ย โฉมหน้าของกีฬาเมืองคอนในรูปแบบของการพัฒนาเนี่ยจะมีอะไร1 2 3ที่พี่น้องประชาชนชาวนครศรีธรรมราชจะได้ภาคภูมิใจครับ
ความมั่นใจเนี่ย วันนี้ณวันนี้เราลงไปที่ชมรมแต่ละชมรมเราพยายามดึงผู้ที่มีศักยภาพแต่ละชมรมเข้ามาก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างชมรมชมรมเป็นเครื่องมือของสมาคมที่จะร่วมกันทำงานโดยทำงานกันจริงๆตัวนี้มั่นใจได้เลยครับจากชมรมก็ลงไปที่สถาบันการศึกษาต่างๆที่เขาดูแลในเรื่องของนักกีฬาขยายออกไป
อืม ครับ อืม ครับ ครับ ขยายวงไปเรื่อยๆครับ
แล้วหลังจากนั้นสุดท้ายเนี่ย ก็ เข้าไปสู่ระดับประเทศก็คืออธิบดีกรมพละศึกษาซึ่งจะ
อืม
มาเยี่ยมเยียนกับ จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ได้ตอบรับแล้วว่าทางนายกสมาคมกีฬาขอคำปรึกษา
อืมครับ
ก็เป็นการร่วมมือกันแล้วระดับประเทศนะครับถ้ามีเวลาเหลือนิดนึงเมื่อวานผมได้ ต่อสายตรงกับท่านกมล
ครับ
ตันกิมหงเป็นที่ปรึกษาของกรมพละศึกษา
อืม อ่า
ท่านเป็นโค้ชตะกร้อระดับโลก
ตะกร้อนะ ครับ ระดับชาติระดับโลกไปแล้วครับ
ครับ บังเอิญท่านเป็นรุ่นพี่แล้วก็
ครับ
ท่านนาราภิรมย์เนี่ย อารามเนี่ยท่านก็อยู่ในทีม
ทีมตะกร้อครับ
ผมก็ได้มีโอกาสโทรศัพท์คุยกับท่านท่านก็บอกก็ขอคำปรึกษาว่าถ้าสมาคมกีฬาจะไปร่วมมือกับกรมพละท่านบอกว่าโอเคเลย
อืม
ผ่านไปกระบวนการต่างๆแล้วเมื่อท่านลงมาเราก็จะพูดคุยกัน
ครับ
ในเบื้องต้นแล้วหลังจากนั้นก็จะทำ
อืม
MOU กันในหลักการต่างๆสิ่งที่น่าดีใจก็คือสุดท้ายเนี่ยผมบอกว่า เขาจะจัดบุคลากรเขาจะจัดในเรื่องของ certificate ให้กับคนที่มาอบรมทั้งในเรื่องของพัฒนากีฬาโค้ชนักกีฬาแล้วก็
ครับ
การบริหารจัดการทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเป็นภาพรวมที่ว่าเราจะร่วมกันเดินไปสู่อนาคตโดยอาศัยของสถาบันการศึกษาครับ
ครับ ครับ ครับเยี่ยมเลยครับช่วงของการคุยกับกรรมการสมาคมนะครับกำลังออกรสชาตินะครับ ในครั้งต่อไปอุปนายกของเรานะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สืบพงษ์จินดาพลจะนำสิ่งที่เป็นแนวทางการพัฒนาความสำเร็จที่เรากำลังขับเคลื่อนเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับแล้วก็พบกับช่วงที่2ในรายการกีฬาเมืองคอนครับ